Passion ในความคิดผมนะครับก็คือสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราชอบทำจะทำบ่อยแค่ไหนเราก็ไม่เบื่อครับแบบทำได้เรื่อยๆ
เป็นพลังภายในที่จะทำให้เด็กก้าวไปข้างหน้า
Passion คือความสุขอย่างหนึ่ง
การที่คนเรามี passion นั้นเป็นสิ่งเร้ากระตุ้นสิ่งแรก คนไหนไม่มี passion จะทำอะไรก็ขาดแรงจูงใจซึ่งไม่สำเร็จ
เป็นสิ่งที่อยากทำให้สำเร็จค่ะ
น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้อยากทำอะไรสักอย่าง
สำคัญมากค่ะ ถ้าเกิดไม่มี passion ก็แบบเหมือนรู้สึกว่าวันนี้ตื่นมา มันไม่อยากทำอะไรค่ะ ถ้าเกิดไม่มี passion
Passion เหมือนความรักอะมีก็ดี ไม่มีก็ตามหาได้ บางทียิ่งกดดันว่าต้องหาบางทีมันก็ไม่เจอ <laughs> ความรักเนี่ยบางทียิ่งต้องหาให้เจอบางทีมันก็ไม่มา ไม่มีมันก็ดำรงชีวิตอยู่ได้ งั้นบางที passion มันก็อาจจะเกิดขึ้นตามช่วงวัย มันไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องแบบมีวัยที่คุณจะต้องเจอ passion น่ะ สิ่งที่เราทำแล้วมันเราให้ความหมายหรือมันทำให้เรามีความสุขในการมีชีวิตอยู่อ่ะมันเกิดขึ้นได้ตลอดชีวิต แล้วมันก็เปลี่ยนได้ตลอดชีวิต ชีวิตมันมีความหมายมากกว่าอยู่เพื่อ passion คือบางทีอ่ะซึ่งเข้าใจได้นะ เพราะว่าเราไปติดกรอบกับระบบการศึกษา เพราะว่าเดี๋ยวต้องเลือกสายละ เสร็จแป๊บหนึ่งอ้าวเดี๋ยวไม่กี่ปีต้องเลือกคณะเข้างั้นพอเราไปติดกรอบว่าเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยมันต้องรู้แล้วนะว่าตัวเองชอบอะไรหมออยากให้พ่อแม่ปรับมุมมองใหม่ บางทีการเข้าไปเรียนในมหาวิทยาลัยอ่ะมันไม่ได้แปลว่าเท่ากับการออกมาทำอาชีพ มันเข้าไปฝึกทักษะบางอย่าง เข้าไปเรียนรู้ เสร็จแล้วเราเอามาประกอบร่างสร้างตัวตนและเลือกใหม่ได้ว่าบางทีเราเอาอันนี้มาจากคณะที่เราเรียนแต่เอาอันนี้มาจากสิ่งที่เราชอบอาจจะไม่ใช่อาชีพที่เราเลือกเข้าคณะนั้นหมอคิดว่ามันก็เป็น มายาคติทางสังคม ที่ทำให้เราให้คุณค่ากับอาชีพแต่ละอันที่ไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เด็กหลายคนมันก็เลยมีความกดดันกับความรู้สึกว่าเฮ้ย เราต้องเจอมันหรือเปล่า การรู้ว่าอะไรไม่ใช่กับชีวิตเป็นความฉลาดแบบหนึ่งเนาะ การที่ต้องอยู่กับอะไรที่ไม่ใช่อ่ะก็เป็นความโง่แบบหนึ่งเหมือนกัน <laughs> มันก็มองว่ามันเป็นโอกาสแห่งการเรียนรู้อ่ะแล้วก็การได้รู้ว่าอะไรที่ไม่ใช่แล้วกล้าลุกออกมาจากมัน กล้าลุกที่จะปฏิเสธและยืนยันความต้องการของตัวเองกับสิ่งที่ใช่กว่า เป็นความสำเร็จรูปแบบหนึ่งนะ ลูกจะเป็นคนเจอ passion ของตัวเอง บางที passion เนี่ยมันเจอจากตอนที่เด็กนั่งเบื่อๆนั่งโง่ๆแล้วทำอะไร <laughs> อะไรเงี้ย คือบางทีมันเห็นนะว่าเวลาว่างๆทำอะไร และอันนั้นแหละบางทีมันคือสิ่งที่เขาถนัด สิ่งที่เขามีความสุขในการจะทำมัน ปล่อยลูกเบื่อ แล้วลองสังเกตว่าเวลาที่เขาเบื่อเขาทำอะไร แต่หา meaning ในสิ่งนั้นสำคัญคืออย่าไปสรุปว่าอ๋อชอบเล่นเกม เนี่ยแต่ว่า meaning อะไรที่เขาได้จากการเล่นเกมทำให้เขาได้แบบเหมือนกับรู้จักตัวเองได้มากขึ้น ฝรั่งจะมีคำว่า fan the flame ก็คือเขาอาจจะมีประกายอะไรบางอย่างอะเรามีหน้าที่พัดโบกให้มันปะทุชัดขึ้นหรือ เห็นชัดขึ้น นั้นพ่อแม่ก็ช่วยเยอะ คิดว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของพลวัตการเปลี่ยนแปลงของสังคมนะคะ คือต้องบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยมันก็จะมีความรู้สึกว่าคำว่าอาชีพเท่ากับมั่นคง แต่ว่าหมอคิดว่าเด็กยุคใหม่อ่ะเขามีความเข้าใจถึงการเปลี่ยนแปลงของโลกว่าตอนนี้ เราแทบไม่รู้เลยว่าอะไรมั่นคง อาชีพอะไรที่ทำให้เรารอดได้จริงๆมันเลยเริ่มมองว่าความมั่นคงมันอาจจะหมายถึงความมั่นคงทางใจก็ได้นะ ที่แบบเอ้ยเราจะอยู่กับอะไรสักอย่างหนึ่งแบบที่เราไม่ทุกข์กับมัน แต่ที่เราอยู่กับมันแบบมีความสุขมันคนก็เลยมองเรื่องคำว่า passion น่ะเป็นคำว่าแบบเฮ้ยมันอาจจะเป็น solution หนึ่งเนาะที่ทำให้เราเจอชีวิตที่มันมีความมั่นคงในรูปแบบที่เป็นความมั่นคงทางใจ ตอนนี้ความมั่นคง ทางอาชีพมันเริ่มแบบถูกสั่นคลอนเอาเรามองหาความมั่นคงทางใจกันดีกว่าอะไรเงี้ย passion ก็คงมาแล้วก็อยู่กับเราแบบลื่นไหลอ่ะสำหรับหมอนะหมอก็มองว่ามันเป็นเหมือนกับเครื่องมือหรือเป็นพลวัตหนึ่งของที่เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของสังคมซึ่งวันหนึ่งมันอาจจะมอง passion แล้วก็อีมันก็ได้นะ <laughs> แบบว่าอะไรวะ <laughs> โง่โง่จริงหา passion อะไรเงี้ย แค่แบบ อยู่ได้มีชีวิตอยู่ได้แบบมีความสุขพอแล้วอะไรเงี้ยมันอาจจะเป็น พลวัตหนึ่งที่มันเข้ามาแล้วก็เปลี่ยนไปก็ได้